สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสายัณน่ารักครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็ เราอยู่กับ F1 เช่นเคยนะครับ วันนี้ขอบคุณไปทางด้านเจ้าภาพครับ บ้านจันลานตำบลจันลานอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ขณะนี้เราไลฟ์สดนะครับจะ mix เสียงนะครับ วันนี้สวัสดีอาจารย์นักดนตรีณอุบลแบนด์นะครับ วันนี้ก็มาถึงตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็ดีใจมากนะครับที่ จะได้มา mix เสียงให้ณอุบลแบนด์ครับ ก็เป็นสันๆนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ท่านที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาต sound check อาจารย์นักดนตรีครับ เอ้า หมอนี่คุณหนาคือบุขึ้นเว้ย วันนี้เราจะ mix ทางไหนก่อนครับ มาได้ไหมครับกล้องครับ ถึงไหมครับ ถ้าไม่ถึงจะแค่ staff เขาตัดกกไม้ออกให้ โก้อย่างนี้ เอาอาจารย์มือเซกก่อนนะครับเนาะหมุนเท่าไหร่ไปทั้งไม้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมยังเป็นเด็กตัวก็เล็กยังกระมาเดินก็ช้าแถมเป็นที่โหล อาจารย์เอฟิกเอาอยู่ป่ะครับ ไฟเอาอยู่ป่ะครับ โอ้บ่เอานะครับเนาะ ที่กลองครับแซกโซโฟน โอเคครับที่กีตาร์ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ มันคือมีง่ายแต่ครับ อาจารย์เห็นอย่างเนี่ยผมอุตส่าห์ไปเรียนมากเลยเมื่อคืนนี้ เรียนบนหลายขวดได้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนขอบคุณไปทางด้านเจ้าภาพทางบ้านคุณเกษียณนะครับ ผมจะไปว่าเป็นครับเมื่อคืนนี้ครับ <laughs> เมื่อนี้อีกโอ้ย เมื่อยได้ออกการออกงานเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่ <laughs> เมื่อยกินเหล้า คีย์บอร์ดครับวันนี้เราปล่อยคีย์บอร์ดเป็นสตูดิโอนะครับ สายขวานะครับ มอนิเตอร์ที่ตัวครับอาจารย์ ที่กลองครับคีย์บอร์ดเอาขึ้นอีกครับ ที่กีตาร์ครับโอเคครับ ขออนุญาตไปทางด้านนู้นนะครับ
อ๋อบักนี่คุณหนามึงเว้ยบักนี่หน่อยดิ
ปล่อยไฟบ่ครับเอาจะบวชครับอาจารย์
<laughs>
นะครับกีตาร์ก่อนครับ การ mix เสียงกีตาร์นะครับมันไม่ได้ยากครับเอาแค่ gain ก่อนครับทุกอย่าง gain ประมาณนี้ มอนิเตอร์ที่ตัวครับ ลงครับ ที่กลองครับเอาขึ้นนิดหนึ่งครับ ที่คีย์บอร์ดครับ เอาลงครับ เอาลงนิดหนึ่งครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เบสครับอาจารย์ครับ เบสก็ gain พอดีแล้วเราก็ดูมอนิเตอร์นะครับที่ตัวครับอาจารย์ครับ ที่กลองครับ ที่คีย์บอร์ดครับอาจารย์ครับเอาลงนิดนึงครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตเป็นหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้เรา sound check คีย์บอร์ดกีตาร์ออร์แกนเปียโนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เรา mix กลองนะครับ อาจารย์ลอง overhead ก่อนนะครับ ว่า เห็นบ่ไม่อยู่ระดับนี้เห็นบ่แสออกชัดเจนเลย โลโลโล โอ้เครื่องเสียงของเราวันนี้ โลโลโลเทเทเทโล อ่ะกระเดื่องครับอาจารย์ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับกระเดื่องที่ตัวครับ ที่ตัวที่กีตาร์คีย์บอร์ดโอเคแล้วครับเนาะ บอกทุกอย่างนะครับเนาะ เอาต่อไป แสดงครับอาจารย์ครับ มอนิเตอร์ครับอาจารย์ ไม่เอาเนาะมึงก่อนอักสามโบได้เปิดมันก็ดีเถอะคือบงมาขึ้นเลย hi-hat ครับอาจารย์ hi-hat เอาอยู่บ่อาจารย์บ่เอาทำหนึ่งครับ นี่ครับ กองมาดี ไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นบ่ บางคนหมุนหนาหมุนหลังหมุนเพื่อไปอยู่อย่างกองเขาดีอยู่แล้ว ทำสองครับอาจารย์ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC นะครับ อ่ะฟอทำครับอาจารย์ เอาไม่ได้จังเลยนี่เอา ไม่ได้ทำอะไรเลย อาจารย์นักวนแบนทำไมจึงทำกับผมแบบนี้ ให้ผมปรับได้บ่กองนี่ เอาครับเบลครับอาจารย์ นี่คือผมจะ mix แบบเหมือนคน mix ไม่เป็นนะครับไม่ต้องทำอะไรดูแค่มอนิเตอร์ให้นักดนตรีก็พอ ผมเห็นมือ mix หลายคนนะครับปรับหน้าปรับหลัง แล้วก็ปรับไปปรับมาก็ไปทั้งทงปุ่น ถ้าปรับไม่เป็นก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับดูที่ gain ตอนนี้คาเบลที่ตัวโอเคไหมครับอาจารย์ครับ เอาขึ้นอีกครับ ที่กีตาร์โอเคครับที่คีย์บอร์ดครับ เอาลงครับ โอเคครับต่อไปทอมบ้า นี่ทอมบ้ามาแรงแล้วก็ลดลงแค่นั้นไม่ต้องทำโทนอะไรกันมาก ที่ตัวครับอาจารย์ เอาขึ้นอีกครับ ที่กีตาร์ครับ โอเคครับที่คีย์บอร์ดครับ ลงอีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ อันนี้ mix เสียงแบบไม่ได้ทำอะไรนะครับอ่ะลองฟัง sound ครับ sound รวมๆจากอาจารย์ดนตรีณอุบลแบนด์นะครับ ทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับเสียงครับติชมมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ฮะ ให้เฮ็ดบ่ถุมอาจารย์ คอมเมนต์มาว่าให้เฮ็ดบ่ถุม <laughs> ท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับกรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับ มอนิเตอร์โอเคไหมครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากครับครับผม โอเคนะครับเนาะ ยังมาบริจังเลย วันนี้ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเลยในการมีเสียงเลย ให้ผมมาอย่าง โอ้มากินเหล้าแวนนะตอนนี้ถูกต้อง เช่อ้าวพี่ใหม่ เป็นยังไงบ้างครับนี่แหละครับอาจารย์นักดนตรีดี มือมิกไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้ว่าผมมาทำไมนะครับวันนี้ เจ้าภาพบอกว่าคุณต้องมามีเสียงเหรอครับบอ มากินเหล้า ขอบคุณอาจารย์ก็ดีนะอุบลเป็นแบรนด์มากนะครับ ตอนนี้ก็ sound check เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้ประมาณ 12 นาฬิกาอย่าลืมติดตามรับชมถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับ ขอบคุณมากครับ stop ด้วยนะครับ เพราะว่า